พระธาตุจอมสัก ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุจอมสัก ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย อานิสงส์แห่งการสักการะพระธาตุจอมสัก ได้รับมงคลสูงสุดแก่ชีวิต มีความสุขสงบ ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ การงานเจริญรุ่งเรือง พบพานแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ใจ พระธาตุจอมสัก เดิมชื่อ พระธาตุดอยบ้านยาง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำกกมากนัก และเป็นวัดสวนป่า มีต้นสักจำนวนมาก จากการสำรวจของกรมศิล supakorn ได้ภาพถ่ายทางอากาศของวัดพระธาตุจอมสักพบว่า บริเวณรอบๆวัด มีคูน้ำล้อมรอบอยู่ และจากหลักฐานที่จารึกบนใบลานระบุว่า สร้างขึ้นในสมัยโยนกชัยบุรีศรีเชียงแสน จนมาถึงสมัยของพระเจ้าพังคราช กษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนกองค์ที่ ยี่สิบสี่ ได้มีพระเถระเจ้าองค์หนึ่ง ชาวโกศล เมืองสุธรรมวดี นามพระพุทธโฆษาจารย์ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศลังกามาถวายพระองค์ จำนวน สิบหก องค์ พระเจ้าพังคราชทรงโปรดให้แบ่งพระธาตุออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งประดิษฐานอยู่บนพระธาตุดอยจอมทอง ส่วนที่สองประดิษฐานอยู่บนพระธาตุจอมกิติ และส่วนที่สามนำมาประดิษฐานที่พระธาตุดอยบ้านยาง ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พระครูบาคำล่าสังวโร ได้เป็นประธานในการบูรณะพระธาตุดอยบ้านยางขึ้นใหม่ โดยสร้างครอบพระธาตุองค์เดิมไว้ พร้อมสร้างวิหารเรือนไม้สักยกใต้ถุนตั้งอยู่ทางทิศเหนือขององค์พระเจดีย์ และรอบๆองค์พระเจดีย์มีการสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆ เช่น พระพุทธรูปปางสมาธิ ปางมารวิชัย และสร้างบันไดขึ้นไปยังองค์พระธาตุอีกด้วย จึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพระธาตุจอมสักจนถึงทุกวันนี้